นี่เรา ทันทันเออพาคู
แล้วที่หนูต้องเล่นปลา
ต้องเริ่ม ไม่เกมนะ อ่า อือ เหลืออย่างเดียวนะ โอ้เข้าใจแล้ว มันง่ายๆมันแต่ที่ นี่ก็ถือว่ามันง่ายอยู่นะ ทุกคนดู เมื่อไรผมจะผ่านด่านนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เลย ทุกคนแล้วว่าเลิกเล่น ด่านนี้เถอะโคตรปวดหัว
ย้อ มันคือย้อมาเหรอ แต่ว่า
ออกต้องออก ต้องการ ออกจากเกมใช่หรือไม่ใช่ เอ้ยด่านนี้สนุกนะ เซบดีโดบ อืม เออ เล่นมาอะไรดีเนี่ย
ขอเล่นเกมไดโนเสาร์
อืม ก็เกมอะไรทุกคน หืม ตีนี่
เก็บ ที่ ถึงว่าเล่นเก็บไอ้
อื ม
อีกต่อเลย ห้องเก็บ
แบบนี้มีอะไรวะ
เป็นไปได้ยังไง อยากหา
ออกเถอะทุกคน ออกแล้วเล่นแบบนี้ดีกว่า อะไรอะหาไม่อะแบบนี้
มามา
ได้แบบทุกคน นี่เขาเก็บไว้อยู่ที่ไหนเนี่ย เออเซอเซอเซอ โอ้ สุดตัวเหรอ บินกันหน่อย ฉันเตือน อือหือ จะเข้าไปในแมปส่วนตัวของเราดีกว่าป้า
อืม
เข้ามาแล้ว
มาไม่ค่อยได้เรื่อง
มาเอาไอ้ตัวนี้ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้
มาไม่ได้เรื่องไอ้อะ
แล้วไอ้ตัวนี้แล้วไอ้ตัวนี้ แล้วต่อไปก็ปืน มีเจอหลวดไหม
แต่ควรเต้นะคะ
เจอ เจอเอ้ยบอลเล่ นี่มันบอลเล่นี่ว่าบาส โอ้โหมีของหลายๆอย่างเลย
เออ เออกูไอ้
แต่เราจะเอาจรวด
ไอ้คุยไอ้คุย
นี่ไงเจอแล้ว
ไอ้คุย
บอลเล่มันทำอะไรได้หรอ
ไอ้ คุย
บอลเล่ทำอะไรได้หรอบอลเล่เนี่ยบาสก็ได้
คุย
มีเรื่องที่ในการส่งของมีค่าขึ้นมาซะ ส่งมา
คุยไอ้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 คุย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 
ส่งของมีค่าไม่หมดแล้ว
จ้า ว่า
งั้นโดนนี่นะ ไม่ยอมส่งมาดีๆมันก็ตาย
แล้วก็มาเล่น
ห้าเก้าสาม
ไม่รู้
ไป
ไม่ไม่
อืม
ไม่รู้หาเร็ว ไม่ของไม่เหรอ ไม่ของไม่พอ ก็ ติ่งมือติ่ง
โอ้ลืมเติมน้ำมัน น้ำมันอยู่ไหนเนี่ยน้ำมันอยู่ไหนจ้าน้ำมันน้ำมันน้ำมัน น้ำมันจ้าอยู่นี่เองเหรอ ต้องการ
แล้ว
เชื่อมเพลง
เจอว่าไม่เจอ
ยามอวกาศ
มา อ่า คุยถามว่าเจอว่าไม่เจอพี่นี่
อืม
โอ้ย ถ่ายยากจัง
ไหนว่าน้ำมันอยู่ไหน
น้ำมันอยู่ไกล
ไม่ใช่ ไม่ได้ล่ามอีกด้วย ยังไม่เจอน้ำมันเลยทุกคน
วัน
อ้าวนี่เจอแล้วน้ำมัน อืม บ๊ายบาย ยังเราคือต้องเอาชุด อืม ชุด ก็เอาอันนี้ก็แล้วกัน
พวกเรา เป็นใคร พวกกู เป็นใคร รวบรวมความกล้าอาตุนาตุตุนา
สวมใส่ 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 สวมใส่
สวมใส่
เอ้า เจอแล้ว เจอชุดที่ดีละ อืม อันนี้ชุด ไม่กี่ชุดว่ายน้ำดีกว่า
วิสัท
อื
ข้าวข้าว
ม
ข้าวข้าวข้าว
เอาเนี่ยผ้าคลุมอันนี้ มามาผ้าคลุมอันนี้
อารมณ์ดีจังเลยนะครับพ่อ เฮ้ยหน้าร้อนยังไงก็ต้องไปสระน้ำใช่ไหมล่ะ พี่สาวสวยๆในชุดว่ายน้ำผมมีเพียบเลยแหละ เอ้ยรถเยอะเกินไปแล้ว หรือว่าคนไซตามะทุกคนมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ ทุกคนมีตั๋วลดราคาด้วยอ่ะ โอ้เอ้ยทุกคนไม่ไปที่อื่นกันหรือยังไงกันนะ แต่ว่านะ คนเยอะก็คือหมายถึงว่าเอ้ยรถเยอะเกินไปแล้ว หรือว่าคนไซตามะทุกคนมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ ทุกคนมีตั๋วลดราคาด้วยอ่ะ โอ้เอ้ยทุกคนไม่ไปที่อื่นกันหรือยังไงกันนะ แต่ว่านะ คนเยอะก็คือหมายถึงว่า พวกพี่สาวก็ต้องเยอะด้วยอะสิ จริงด้วยเหรอครับ พิเศษที่น่ารำคาญก็ไม่
อืม
พ่อครับเร็วหน่อยสิ ได้สิ โอ้ยทำไมมีแต่ผู้ชายอะเนี่ยสกปรกจริงเชียว ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าโรงเรียนเสื้อผ้าผู้ชายเนี่ย สาวผู้ชายมันอะไรกันเนี่ย พ่อก็เริ่มจะหายใจไม่ออกแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
ตายซะ
เร็ว
อะไรกันเนี่ย
หนู
คนเต็มไปหมดเลยเอาไงดีอะแบบเนี้ยไปเล่นที่ไหนก็ไม่รู้
หนูผัดที่มันทำอีก
อะไรอีกอะ สาวสวยๆอยู่ไหนอะ
หนูผัดเหรอ
ค่อยๆไปกันดีกว่านะ สนุกเนอะโอ้เจอพี่สาวแล้ว ทุกท่านคะแวะทาน
โอ้ย
ไปกันหมดแล้วเนาะ อ้าย